ตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณห้าทุ่มสี่สิบนาทีครับ ของวันที่สามสิบ อีกสิบนาทีเที่ยงคืน นับจากเที่ยงคืนก็ ถึงเที่ยงคืนพรุ่งนี้ก็อีกยี่สิบสี่ชั่วโมง จะเข้าสู่เช้าวันใหม่ปีใหม่ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ การได้ใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ย แล้วเราได้นับถอยหลังกับ วันเวลาที่ผ่านมา กับชีวิตต้องผ่านไปอีก หนึ่งปี หนึ่งปี แล้วเราให้อะไรกับชีวิตตัวเองบ้างครับ ให้ความสุข หรือให้ความทุกข์อย่างเดียว อากาศเย็นครับ เย็นสบาย